สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูธัญชนกช่วยแก้วค่ะ สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นป.4 นะคะ สำหรับวันนี้ครูจะมาสรุป เรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ก็คือเรื่องพืช สิ่งมีชีวิตพวกพืชนะคะ เรามาดูว่าพืชประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ดูล่างสุดเลย ก็คือรากนะคะ ต่อจากรากก็เป็นลำต้น ใบ ดอกและก็ผลนะคะ นี่คือส่วนประกอบของพืชที่เราเรียนมาแล้ว เรามาดูแต่ละส่วนนะคะว่าทำหน้าที่อะไร อันดับแรกเลยนะคะ รากก็คือส่วนประกอบของพืชที่อยู่ล่างสุดนะคะงอกออกมาจากเมล็ดเป็นอันแรกเลยนะคะ มีหน้าที่ในการดูดน้ำ ดูดอาหาร พยุงลำต้นไม่ล้มนะคะ ดูดน้ำดูดอาหารเสร็จก็ส่งต่อไปยังลำต้นนะคะ เพื่อให้ลำต้นนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ ต่อไปลำต้นก็คือส่วนที่อยู่ต่อจากรากเป็นทางลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารนะคะ ส่งไปยังส่วนต่างๆ ต่อจากลำต้นก็จะเป็น ใบนะคะ ใบก็คือส่วนที่อยู่ ด้านบนนะคะ มีสีเขียว สารสีเขียวที่อยู่ในใบเราเรียกว่า คลอโรฟิลนะคะ มีหน้าที่ในการใบมีหน้าที่สร้างอาหารนะคะ คายน้ำและก็หายใจ ต่อไปส่วนประกอบอันต่อไปก็คือดอกนะคะ ดอกเป็นส่วนประกอบของพืช ดอกมีหน้าที่ทำอะไรคะ ดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ เป็นการผสมกันระหว่างเกสรเพศผู้เพศเมียแล้วก็เจริญเติบโตกลายมาเป็นผลนะคะ ผลก็คือ ส่วนที่เจริญเติบโตมาจากดอกนะคะ ถ้าเราผ่าเข้าไปข้างในก็จะเจอเมล็ดอยู่นะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของ พืชโดยทั่วไปนะคะ ต่อไปเรามาดู การเจริญเติบโตของพืชว่าจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อะไรเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช อันนี้คุณครูสอนมาแล้วนะคะ คุณครูมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนักเรียนจะได้ทำแบบทดสอบนะคะ หลังจากนี้คุณครูจะมีแบบทดสอบให้นักเรียน ส่วนประกอบหรือว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ก็มีแสงแดด แสงแดดพืชใช้ทำอะไรคะ พืชใช้ในการสร้างอาหารนะคะ ที่เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ต้องมีแสงแดดด้วย เพราะฉะนั้นพืชจะสร้างอาหาร ช่วงไหนก็คือตอนที่มีแสงนะคะจะได้หมดเลย ส่วนมากจะเป็นตอนกลางวันนะคะ ต่อไปอากาศพืชใช้ทำอะไรคะ พืชใช้ในการหายใจนะคะ อากาศที่พืชใช้หายใจหรือว่าก๊าซที่พืชใช้หายใจก็คือก๊าซออกซิเจนนะคะ แล้วก็อากาศอีกตัวหนึ่งหรือว่าอีกชนิดหนึ่งที่พืชใช้ก็คือ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะพืชใช้ในการสร้างอาหาร ต่อไปน้ำ พืชใช้น้ำทำอะไรคะ พืชใช้น้ำในการละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ เมื่อแร่ธาตุละลายแล้วรากก็สามารถ ดูดไปใช้ได้นะคะ ดูดแล้วก็ส่งต่อไปยังลำต้นได้นะคะ ต่อไป ที่อยู่ในดินก็คือแร่ธาตุนะคะ แร่ธาตุก็จะประกอบด้วยธาตุหลักที่สำคัญก็มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ นี่คือธาตุอาหารที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับพืชอีกเรื่องหนึ่งก็คือการสร้างอาหารนะคะ การสร้างอาหารที่เราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ พืชจะสร้างอาหารตอนไหน พืชจะสร้างอาหารตอนที่มีแสงนะคะ ดูว่าพืชใช้อะไรบ้างในการสร้างอาหารก็มี ก๊าซ มีน้ำนะคะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญด้วย มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีแสง แล้วก็มีสารสีเขียว ที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งสัตว์จะไม่มี สัตว์เลยไม่สามารถจะสร้างอาหารได้นะคะ ที่ต่างจากพืช พืชสร้างอาหารจะได้อะไรนะคะ จะได้น้ำตาล อันแรกคือน้ำตาลกลูโคสนะคะ แล้วก็มีก๊าซออกซิเจน แล้วก็มีน้ำออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนหรือว่าเราไปนั่งใต้ต้นไม้ตอนกลางวัน ซึ่งเพื่อจะสร้างอาหาร เราจะรู้สึกว่าสดชื่นใช่ไหมคะ เพราะว่าจะมีก๊าซ ออกซิเจนเยอะ แล้วก็มีไอ้น้ำออกมาทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของพืชหรือว่าปัจจัยของการ เจริญเติบโต เรามาดูว่าพืชนะคะ ถ้าเราใช้ดอกเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง เราจะแบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ อันแรกก็คือพืชมีดอกหรือว่าพืชดอกนะคะ พืชดอกนี้เป็นพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกให้เราเห็นนะคะ ต่อจากดอกก็จะเป็นผล ให้เรารับประทานได้ ก็มีอยู่ทั่วไปอย่างเช่น เงาะมังคุดละมุดลำไยเนี่ยเป็นพืชดอกนะคะ มีผลให้เรารับประทานด้วย ต่อไปพืชอีกชนิดหนึ่งก็คือพืชไม่มีดอกหรือว่าพืชไร้ดอกนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปเท่าไหร่นานแค่ไหนก็ไม่มีดอกให้เราเห็นนะคะ พวกเฟิร์นต่างๆ ผักกูดนักเรียนรู้จักไหมคะนะคะ เป็นพืชไม่มีดอกนะคะ อันนี้ครูมาสรุปให้ทั้งหมดแล้วที่เราเรียนมาเรื่องพืชนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะมีใบงานหรือว่าแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะ ทั้งหมด 20 ข้อ นักเรียนก็สามารถจะดูจากใบงานที่เรียนมาแล้วทั้งหมด หรือว่าจากหนังสือที่แจกไปแล้วนะคะ ขอนักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดไปดูใบความรู้หรือใบงานได้ที่ผ่านมานะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ